สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel นะคะ วันนี้จะนำเคล็ดลับในการหาซื้อลอตเตอรี่ราคา แปดสิบ บาทง่ายๆค่ะ ด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GLO นะคะของกองสลากเข้ามาในมือถือของเรานะคะ ก็ไปดาวน์โหลดที่ Play Store กันเลยค่ะ GLO ลอตเตอรี่ ต้องดาวน์โหลดสำหรับประชาชนนะคะลอตเตอรี่ Official สำหรับประชาชน แล้วก็ดาวน์โหลดไปในเครื่องเราเลย แล้วก็เปิดขึ้นมานะคะ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ GLO แบบนี้ค่ะ สามารถตรวจลอตเตอรี่ได้ด้วยนะคะ แค่เพียงคุณกรอกหมายเลขลอตเตอรี่ของคุณลงไปในช่องตรวจนะคะ แล้วก็คลิกตรวจสอบนะคะ แบบนี้เลยง่ายๆ จะถูกก็ยินดีด้วย ถ้าไม่ถูกก็จะขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ รายการหาจุดจำหน่าย แปดสิบ บาทนะคะ ให้คลิกมุมขวาด้านบนนะคะ จะมีขีดสามขีดอยู่ด้านบนนะคะ นี่เลยข้างบน แล้วก็คลิกมาก็จะเห็นจุดจำหน่ายสลากนะคะ แบบนี้สีแดงๆที่เขาปักหมุดไว้ พอคลิกเข้ามานะคะ หน้าตาก็จะขึ้นคล้ายๆแบบแผนที่แบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างจะเป็นจุดจำหน่ายนะคะ ใครอยู่ใกล้บริเวณไหนหรือเขตไหนก็ไปซื้อตามจุดที่เขา บอกมาไว้ตามแอปได้เลยนะคะเพื่อนๆ ร้านค้าเหล่านี้เขาจะลงทะเบียนกับกองสลากนะคะ จำหน่ายลอตเตอรี่ในราคา แปดสิบ บาท ในพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ในราคา แปดสิบ บาทจะเป็นนนทบุรีนะคะ แล้วก็ในเขตกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้านนะคะ แต่ว่ากองสลากก็ได้ดำเนินการขยายร้านค้าจำหน่ายลอตเตอรี่ในราคา แปดสิบ บาท ทั่วภูมิภาคในเร็วๆนี้นะคะ ในส่วนของกองสลากเองก็จำหน่ายราคา แปดสิบ บาท ถ้าเกิดท่านผู้ใดสนใจที่จะซื้อในราคานี้ก็ไปที่กองสลากได้เหมือนกันนะคะ หน้ากองสลากก็จะมีร้านค้าที่ขาย แปดสิบ บาทค่ะ ก็ดาวน์โหลดแอปแล้วก็ไปหากันเลยนะคะ ลอตเตอรี่ถูกๆราคา แปดสิบ บาทมีอยู่จริงค่ะ แค่เพียงดาวน์โหลด GLO นะคะ แล้วก็เลือกไปที่จุดสลากนะคะ จุดจำหน่ายสลากก็สามารถทราบได้แล้วค่ะ ว่าคุณอยู่ในเขตไหนขายตรงไหนมี แปดสิบ บาทก็ไปซื้อตามที่จุดเขาบอกนะคะสำหรับคลิปนี้ Yexayaeaja ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ